การทำ LINE Step Message การที่เอาคนมาเก็บไว้และยิงซีรีส์ซ้ำๆๆๆโดยที่ LINE OA ไม่ได้คิดเงินคุณ สวัสดีครับ ตั้งปูวินนะครับกับตั้งหลักครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยกันกับเรื่องของเครื่องมือในการทำการตลาดออนไลน์ตัวหนึ่งที่ทรงอานุภาพมากๆ และที่สำคัญคือต้นทุนของมันแทบจะฟรี ตัวเรากำลังจะพูดกันถึงเรื่องของ LINE Step Message ขึ้นต้นด้วยคำว่า LINE ตอนนี้ทุกคนคงจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าตัวนี้น่าจะอยู่ในมือถือของเรานั่นเอง เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ติดมากับตัว LINE OA ซึ่งเป็นคลิปที่เราเคยพูดถึงกันในก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครอยากย้อนกลับไปดูว่า LINE OA คืออะไร ลองย้อนกลับดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ทีนี้ LINE Step Message เนี่ยมันคืออะไร ผมอธิบายให้เห็นภาพก่อนแล้วกันว่ามันทำงานยังไง หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ชื่อของมันแปลเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกัน Step แปลว่าขั้น เป็นขั้นๆไปนะครับ Message คือข้อความ Line เนี่ยคือมันเป็นการส่งข้อความอยู่แล้ว แปลรวมกันได้ว่าการส่งข้อความเป็น step นะครับ หรือเป็นซีรีส์ 1 2 3 4 5 นะครับ เวลาที่เรา พูดอย่างนี้เราอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้ว มันคือเหมือนกับว่าเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเวลาที่มีคน add ไลน์เข้ามาหา LINE OA ของร้านค้าของเรานะครับ เราจะส่งข้อความไปหาเขาเป็นซีรีส์ได้ยังไงบ้าง เช่น ข้อความที่1นะครับอาจจะเป็นข้อความที่บอกว่าสวัสดี คุณ add เข้ามาในร้าน A แล้วนะ ร้านเรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ สนใจไหนถามได้เลยนะครับ ผ่านไป 2 วันเป็นข้อความที่ 2 คุณอาจจะส่งรีวิวไปให้ดู บอกว่านี่คือรีวิวของลูกค้า 3 ท่านที่เข้ามา บอกว่า 3 คนนี้พูดถึงร้านเรายังไงบ้าง ชอบอะไรยังไงบ้างนะครับ step ถัดไป step ที่ 3 อาจจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าพูดว่าสินค้ามาใหม่คืออะไร step ที่ 4 ก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งตัว LINE Step Message เนี่ยคุณสามารถใช้ได้สูงสุดถึง 10 step ด้วยกันนะครับ ทีนี้ 10 step เนี่ยที่มันไม่น่าเชื่อก็คือณตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยช่วงประมาณเดือน 9 นะครับ วันนี้วันที่ 1 เดือน 9 นะของเดือนกันยานะครับปี 64 เนี่ยตอนนี้ตัว Step Message เนี่ยเราสามารถใช้ได้ฟรี นั่นหมายถึงว่าคนที่ add ไลน์แล้วเข้ามาเราส่ง step ออกไปเนี่ยเราไม่เสียเงิน อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากนะครับ คืออย่างน้อยเขาควรจะคิดเงินเหมือนกับเวลาที่เรา broadcast นะ broadcast คืออะไรย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้อีกเช่นกัน คือการเราส่งข้อความหาคนหนึ่งทีเยอะๆเนี่ย จริงมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่นี่เขาให้ใช้ฟรีนะครับ ถ้าฟรีตลอดไปนี่ก็ดีใจมากๆ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งจะเก็บตังค์ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะมันเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เนี่ยการทำ Step Message เนี่ย ตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันว่าไอการที่ทำ Step Message เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงอานุภาพมากๆนะครับ ในมุมของผมเนี่ยผมมองว่ามันคือเครื่องมือที่เหมาะมากในการใช้ warm ลูกค้า นะครับให้ลูกค้าเห็นคอนเทนต์เราเรื่อยๆให้เขาพร้อมซื้อนะครับอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นเครื่องมือเหมาะมากในการใช้ในการ retarget นะครับเรามาคุยกันทีละเรื่องก่อนนะเอาจากเรื่องของการ warm ลูกค้าก่อนละกัน warm ลูกค้าเนี่ยมันก็คือคอนเซปต์ของการขายของนะครับคนที่เป็นเซลล์หรือคนที่เป็นทีมงานปิดการขายจะรู้ว่าเวลาเราจะขายของให้ลูกค้าเนี่ยมันคงไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเอาของไปโยนใส่หน้าลูกค้าบอกพี่ครับดูนี่สิครับขนมนี่อร่อยมากเลยซื้อได้เลยเขาคงไม่ซื้อหรอกพี่ครับดูนี่สิครับ อันนี้เป็นอาหารเสริมยี่ห้อใหม่นะครับออกมาดีมากเลยซื้อได้เลยครับพี่ไม่ซื้อหรอกครับใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้คนเนี่ยเขาชั่งน้ำหนักกันเยอะมากหาข้อมูลกันเยอะมากศึกษาสินค้าศึกษาข้อมูลกันเยอะมากมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรลูกค้าเดี๋ยวนี้นี่คือไตร่ตรองเยอะฉลาดกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ซื้ออะไรง่ายๆเวลาที่เขาจะซื้อของสักอย่างเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะต้องผ่านการ เห็นคอนเทนต์มาแล้วหลายครั้งเห็นเกี่ยวกับสินค้านั้นมาหลายรอบเห็นตรงนั้นทีเห็นตรงนี้ทีหรือเห็นที่นี่ทีซ้ำๆๆๆเขาถึงจะรู้สึกว่าเขาเชื่อและเขาถึงจะซื้อถึงจะยอมควักเงินในกระเป๋าออกมานะครับและอันนี้เนี่ยไอ้เรื่องขั้นตอนของการ warm เนี่ยนะครับมันจะต่อเนื่องมาถึงคำว่า retarget ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับอธิบายคำว่า retarget ก่อนแปลเป็นไทยนะครับคำว่า retarget หมายถึงการเอาเป้าเดิมมายิงซ้ำ เป้าเดิมคืออะไรคือเป้าหมายในการทำการตลาดหรือเป้าหมายในการทำโฆษณานะครับสิ่งที่เรามักจะเจอในโลก Digital Marketing นะครับหรือโลกของการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยคำนี้จะเป็นคำพื้นฐานที่นักการตลาดออนไลน์หรือคนทำ ad เนี่ยมักจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ มันคือยังไงนะครับสมมุติว่าผมมี ลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ แสนคนแล้วกัน ตีโดยประมาณนะครับแสนคนเนี่ยผมเอาแสนคนมาถึงปุ๊บเนี่ยผมยิงโฆษณาตัวที่1ไปหาเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อถูกไหมครับตามคอนเซปต์ของเรื่อง warm ลูกค้าที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นครั้งเดียวคนซื้อเนี่ยมันยากมากคุณต้องหาวิธีทำไงก็ได้ให้เขาอุ่นเครื่องให้เขาร้อนให้เขารู้สึกสนใจและชอบคุณรักคุณจนยอมควักเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าลูกค้าแสนหนึ่งเนี่ยผมล็อกไว้แสนคนเนี่ยนะครับผมล็อกไว้นะครับแล้วผมส่งคอนเทนต์อันแรกไปให้เขา นะครับคนที่สนใจและดูโฆษณาของผมอาจจะมีแค่ 10,000 คน จากแสนคนนะครับผมเอา 10,000 คนเนี่ยแยกออกมาแล้ว 10,000 คนเนี่ยผมค่อยเอามายิงคอนเทนต์ตัวที่2ซ้ำตัวที่3ซ้ำตัวที่4ซ้ำตัวที่5ซ้ำเรื่อยๆแล้วแต่นะครับโดยปกติก็จะอยู่แค่ประมาณ 2-3 ตัวเท่านั้นแหละนะครับแล้วการ retarget เนี่ยมีเงื่อนไขอีกเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่น ผมอยาก retarget เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาบนเว็บไซต์ของผมผมอยาก retarget เฉพาะลูกค้าที่มางานของผมอยาก retarget เฉพาะลูกค้าที่เคยซื้อของผมมีวิธี retarget ได้หลายกลุ่มมากๆซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ คลิปถัดไปผมจะมาพูดเรื่อง Retarget แบบเจาะลึกให้ฟังว่ามีกี่กลยุทธ์ที่นิยมใช้กันนะครับอาจจะเป็น 5 top best practice ของการ Retarget ที่แนะนำให้ใช้ เดี๋ยวไว้คลิปถัดไปมาทำให้ถัดไปนะครับ จะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เอาแค่คอนเซปต์ก่อนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้ว Retarget ก็คือการที่เราเอาลูกค้ากลุ่มที่เขามีความสนใจเราแล้วเนี่ยมายิงซ้ำด้วยคอนเทนต์ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 หรือตัวถัดๆไปนะครับ พอฟังคำนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะฟังดูคล้ายๆที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ Line Step Message นั่นเองนะครับ ทีนี้ คำว่า Retarget เนี่ยเป็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้นะครับ ในโลกเนี่ยเขามักจะใช้การ Retarget ด้วย ad หรือตัวโฆษณานะครับ เช่นผมยิงโฆษณาหาลูกค้าบน Facebook นะครับ เสร็จแล้วรู้ว่าลูกค้าคนนี้ดูวิดีโอของผม ผมเอาลูกค้า ไอ้กลุ่มที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างแสนคนหมื่นคนแล้วกัน รู้ว่ามีหมื่นคนดูวิดีโอของผมนะครับ ผมเลยส่งยิงโฆษณาตัวที่ 2 ไปให้นะครับ ยิงโฆษณาตัวที่ 3 ไปให้ดูซ้ำนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ไม่เหมือนกันนะ ในคอนเซปต์อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลูกค้าคนเดิมเห็นโฆษณาครั้งแรกไม่ซื้อนะครับ แค่ดูวิดีโอเฉยๆ ครั้งที่ 2 ซื้อ ครั้งที่ 3 ซื้อนะ แล้วแต่กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ครั้งแรกครั้งเดียว มันเลยต้องมีคอนเซปต์ของการ retarget ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคือการ retarget ด้วยการยิง ad นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณยิง ad ออกไปครั้งแรก คุณเสียเงิน ยิง retarget ครั้งที่ 2 คุณเสียเงิน retarget ครั้งที่ 3 คุณเสียเงินนะครับ ข่าวดีนิดนึงแล้วกันก็คือการ retarget ครั้งที่ 2 ครั้งที่3เนี่ยมันจะใช้เงินน้อยกว่าครั้งก่อนหน้านั้นเสมอนะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน เหมือนกับว่าตอนแรกยิงแสนคนเสียค่า ad ให้แสนคนนะครับ แต่ว่ารอบ2เนี่ยเรารู้แล้วว่าจากแสนคนมีคนสนใจแค่หมื่น เพราะฉะนั้นเรายิงหาแค่หมื่นนี้ก็พอ มันก็เป็นการ retarget หากลุ่มที่สนใจเราจริงๆ ก็แค่นั้น มันก็จะเล็กลงนะครับ แถมเป็นกลุ่มที่ตรงมากขึ้นเหมือนกรองมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการ retarget เนี่ยจึงเป็นกลยุทธ์ที่ ค่อนข้างได้รับความนิยมมาก เพราะว่ามันคือการหากลุ่มที่เขาสนใจเราจริงๆ แล้วเจาะขยี้แต่กลุ่มนี้ warm แต่กลุ่มนี้ไม่ต้องไปเสียเงินกับ 90,000 คนที่เหลือนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์โดยประมาณของ retarget เพราะนั้นจะเห็นแล้วว่ามันคือการเสียเงินทุกครั้งที่คุณ retarget ออกไปนะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าจำได้หลายคนเอ๊ะแล้วตอนนี้นะครับ คือตอนที่ผมบอกว่าการทำ LINE Step Message เนี่ย มันคือการที่เอาคนมาเก็บไว้และยิงซีรีส์ซ้ำๆๆๆโดยที่ LINE OA ไม่ได้คิดเงินคุณนะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถ retarget ซ้ำลูกค้าได้โดยที่ไม่เสียตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าผมแค่หาคนที่ สนใจสินค้าของเราเนี่ย add ไลน์เราเข้ามา แล้วก็เอาเขาเนี่ยมาเห็น Step Message ของเรา สมมุติเราทำ5 step 10 step max 10 นะครับ จะกี่ step ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ทำก็และให้เขาเห็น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 นะครับเขาไม่ซื้อตั้งแต่อันแรกไม่เป็นไร เขาเห็น step 1 step 2 step 3 ซื้อนะคนยังไม่ซื้ออาจจะไปซื้อ 4 ยังไม่ซื้อไปซื้อ 5 ยังไม่ซื้อไปซื้อ 6 นะครับก็คืออาจจะไปซื้อใน step ถัดๆไปนั่นเองนะอันนี้แหละคือ concept ของการ retarget ที่มันเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วกัน แทนที่จะไป retarget ด้วยการยิงโฆษณาหรือด้วย ad เรามา retarget ด้วยช่องแชทใน Line กันเลยนะครับ Line เนี่ยถือว่าเป็นมันไม่ใช่โซเชียลนะครับนะ Line เนี่ยหลักๆ แล้วมันคือสิ่งที่เราไว้แชทคุยกัน มันถือว่าเป็น Messenger ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคนไทยคิดตัวนี้ที่สุดละนะ ในโลกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเราถือว่าเป็น Exclusive มากๆนะในโลกเนี่ยคือถ้าเป็นสมมุติ ที่อเมริกาหรือหลายๆประเทศในโลกเขาบอกว่าโอ๊ยเขามาฟังคลิปผมอันนี้แล้วเขาบอกอยาก retarget จัง ถ้าเขาฟังภาษาไทยออกนะ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดเขามาอยากมา retarget ด้วย LINE จังเลยฟังแล้วสนใจนะครับเขาทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนที่ประเทศเขาไม่ใช้ LINE เพราะนั้นไม่ต้องพูดถึงนะเขามาสมัครใช้ LINE OA ใช้ Step Message ก็ไม่ได้เพราะไม่มีคนเล่นกับเขานะครับยกเว้นเขาจะมาขายของให้คนไทย เพราะฉะนั้นในขณะที่อันนี้เรามาพูดถึงว่าเราอยู่เมืองไทยเรามีเครื่องมือเจ๋งๆเนี้ยจริงๆผมค่อนข้างแนะนำนะครับ LINE Step Message นี่ อย่างที่บอกนะวันนี้เนี่ยเขาให้ใช้ฟรี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองมากๆนะครับรีบใช้ซะนะก็ขอให้เขาใช้กันยาวๆต่อๆไปแล้วกันนะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วรายละเอียดของ LINE Step Message เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเวลาที่คน add LINE มาเนี่ยคุณจะสามารถใช้ LINE Step Message ได้ 10 step ถูกไหมครับซึ่งแต่ละ step จะส่งข้อความได้ 3 บอลลูนบอลลูนแปลว่าอะไร เวลาที่เราพิมพ์หาใคร 1 กล่องนะครับ 1 กล่องเนี่ยนะครับสวัสดีวันนี้อากาศดีจังเลยสั่งของหน่อยครับ ตึ้งกด enter กดส่งข้อความทีหนึ่งอันนี้คือ1บอลลูนนะครับแล้วเรากดส่งอีกทีหนึ่งอีกข้อความหนึ่งอันนี้ชื่อที่อยู่ผมนะครับตึ้ง ใน A นามสกุล BC กดตึ้งกดตึ้งหนึ่งทีคือ1บอลลูนเมื่อกี้คือ 3 แล้วนะครับกดส่งรูป 1 ครั้ง ผมส่งรูปให้1 รูปปึ้งนะครับอันนี้คือ1บอลลูนผมส่งวิดีโอปึ้งให้ 1 อัน 1 วิดีโอ อันนี้คือ1บอลลูนนะครับซึ่ง อันนี้น่าจะพอนับบอลลูนกันเป็นละนะครับก็คือได้ทั้งหมด 3 ต่อ 1 step นะครับซึ่ง ในการส่งพวกนี้ในการส่งแต่ละบอลลูนเนี่ยสามารถส่งทุกอย่างคล้ายๆ broadcast เลยนะครับคุณสามารถจะส่งเป็น rich message rich video rich อะไรได้หมดคำว่า rich ก็คือฝังลิงก์ไว้ในรูปฝังลิงก์ไว้ในวิดีโอเขาดูรูปเสร็จเขากดตึ้งวิ่งเข้าลิงก์ขายของก็ได้นะครับจะไปผูกกับ Line My Shop จะไปผูกกับ เว็บไซต์ของคุณจะไปผูกอะไรได้หมดเลยนะครับเป็นลิงก์อะไรก็ได้มาผูกได้นะครับ ทีนี้ ในการใช้ Line Step Message เนี่ยมันจะมีเรียกว่า ข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็คือส่งได้ที่ ไม่เกิน 30 วัน 1-30 วันหลังจากที่เขา add ไลน์เข้ามาหานะครับ เช่นลูกค้า add ไลน์เข้ามาเราสามารถตั้งได้นะครับว่า add ไลน์เข้ามาถึงปุ๊บ รอ 3 วัน วันที่ 3 ค่อยส่งข้อความ step แรกไปหาเขานะครับ step ที่ 2 รออีก 3 วัน step ที่ 3 เอาวันถัดไปเลย step ที่ 4 รอ 1 สัปดาห์ อันนี้แล้วแต่เราจะวางกลยุทธ์ยังไงได้หมดนะครับ จะส่งเป็นรายวันก็ได้ add เข้ามาปุ๊บเอาเลยรัวเลย วันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ใช้งานร่วมกันกับตัว Step Message ได้อย่างยอดเยี่ยมคือ Welcome Message นะครับ Welcome Message คือข้อความต้อนรับ ที่เวลาเราสังเกตว่าเวลาที่เรา add ไลน์เข้าไปปุ๊บเนี่ย กับร้านค้าหรือ LINE OA ของใครก็ตาม จะมีข้อความชุดแรกเด้งขึ้นมาปึ้งนะครับ อันนั้นก็คือ Welcome Message Welcome Message เนี่ยจะได้เยอะหน่อยคือได้ที่ 5 บอลลูนนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งมันฟรีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มักจะใช้ Welcome Message เนี่ยแหละเป็น step ที่1นะครับ แล้วก็เอาไอ้ Step Message จริงๆอ่ะค่อยมาต่อหลังจาก Welcome Message นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปดีไซน์ดูว่าคุณคิดว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับการวางรูปแบบยังไงนะครับ ถ้าโดยมาตรฐานเลย ถ้าเป็นร้านขายของร้านอะไรปกติ Welcome Message ก็ไว้แนะนำตัว เราเป็นร้านชื่ออะไรทำอะไรขายอะไรมีสินค้าอะไรบ้างนะครับบอกกติกาของร้านก็ได้นะครับ จะสั่งของทำยังไงพิมพ์ยังไง แอดมินทำงานกี่โมงอะไรก็ว่ากันไป อันนั้นก็เป็น Welcome Message นะครับ และ การทำคอนเทนต์ของ Step Message คอนเทนต์นี่สำคัญมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวฝากสั้นๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอามาเหมือนเดิมจะเอาเรื่องคอนเทนต์มาขยี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยเราต้องไว้คอนเทนต์ให้มันเป็นซีรีส์นะครับ อย่างที่บอก อย่าส่งเรื่องเดิมซ้ำๆนะครับ เช่น ส่งโปรโมชั่นซ้ำมันทุกวันเลย อันนี้จริงๆผมว่า เป็นเทคนิคที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้ชอบนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยมันเอาไว้เรียกว่า เล่นกับความกลัวนะครับโดย nature เช่นโปรโมชั่นอันนี้มีเฉพาะวันที่ 9 เดือน 9 วันที่ 10 เดือน 10 นะครับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะรอโปรโมชั่นวันนั้นแหละ แต่ถ้าเราไป broadcast ทุกวันอ่ะมันอาจจะน่าเบื่อนะครับยกเว้นเรามีสินค้ามาใหม่ทุกวันอันนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในซีรีส์ของการทำ Step Message ควรอาจจะลองนั่งเขียนดูนะครับไม่มีถูกผิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะครับลองทำดูก่อนแล้วดู feedback ลูกค้าลองทำ step ไป เริ่มจาก 3 step ก็ได้ นะ5 step ก็ได้3 step ก็ได้เบาๆพอแล้วกันนะครับลองเขียนก็ได้อันแรกอาจจะเป็นข้อความให้ดูรีวิวนะครับอันที่ 2 บอกว่าให้ดู ผลงานอ้างอิงนะครับสมมุติคุณเป็นอาหารเสริมเป็นครีม เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับวัตถุดิบของคุณนะครับ ตัวที่ 3 อาจจะบอกว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับส่วนที่ 4 อาจจะเป็น testimonial จากลูกค้าลูกค้ามาชมให้ฟังว่าใช้แล้วผลลัพธ์เป็นไงนะครับอะไรเงี้ยลองวนวนหลาย ๆ แบบก็ได้ใช้คอนเทนต์หลาย ๆ อย่างนะครับลองดูและหวังว่านะครับจะลองเอา Step Message เนี่ยไปใช้ได้อย่างทรงประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่คุณต้องใช้ Step Message เนี่ยมีอย่างเดียวก็คือคุณแค่ต้องมี LINE OA เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าใช้ LINE OA แล้วผมค่อนข้างแนะนำในการทำเป็น Premium ID ทำชื่อร้านให้มันจริงจังดีกว่านะครับปีนึงไม่กี่ร้อยคุ้มกว่าเยอะวิธีสมัครอยู่คลิปที่แล้วเช่นกันนะครับ โอเค หวังว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือมหาศาลที่จะช่วยให้คุณใช้ในการติดตามลูกค้า follow up ลูกค้านะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานคนเลยนะ ใช้เรื่องของ Step Message ให้มัน follow up ไป ใครสนใจทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรไว้ เดี๋ยวเราโทรปิดอย่างนั้นก็ได้นะครับ ประหยัดแรง ในประหยัดแรงแอดมินขึ้นเยอะนะครับทำงานได้ถูกจุดตรงประสิทธิภาพ และ retarget ได้แบบต้นทุนต่ำสุดๆ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมจะคอยอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆครับ